ไหนตัวเล็ก
เมื่อไปบ่ใหญ่ขึ้นเวีย
ตัวเล็กบอกอะไรคะคุณป้า
ตอนแรกหนูถามว่า
เดี๋ยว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 
ถามนี่
ตอนแรกถามว่าเลขออกอะไรทีนี้
เดี๋ยวยิ้มหาเขาค่ะเนี่ย
ไหนนะ
มันบอกว่าหนึ่งหนึ่ง
นู่นนู่นนี่นี่
โอ้โอ้เขาชี้ให้
ทีนี้มันก็
นี่นี่นี่
บอกแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ
นี่นี่นี่เลขเลขนี่เขาบอกแล้วนี่
อุ้ยนี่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 เขาว่า
หนึ่งหนึ่งเขาชี้
นี่ นี่นู่นเด้อ
อ๋อ
ตัวหนึ่งข้างหลัง
นี่
เดี๋ยวแอดจะมาส่งให้
นี่
เอฟ ซี ดูนะคะ
นี่ไปได้ได้บอกไปใหญ่มัน
โอ
หนึ่งข้างหลัง้
จ้า
ย
ให้ยก
นี่นะคะท่านผู้ชม
โตไปเต้
เด้เด้เขากราบ
อยู่อยู่
กราบเพื่อน
นะ
อ๋อ อยู่ๆตัวเล็กก็มาชี้ตัวเลขให้นะคะสองหกหนึ่งหนึ่งนะคะ
เก่งจ้าเก่งคนเก่งเก่งโอ้เก่ง อ่า
อุ้ยขนลุกมากเลย
โอ้ยอีนี่อย่างนี้ได้ไง
เตะมันเด็กเตะเออไปไป
ว่าอะไรหน่อยฮะ ไหว้ลูกเอาไหว้ไปลูกไหว้ไป
ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ เพราะว่า
การโรตีเจีย ไหว้ไปซะลูกเออ
สองหกหนึ่งหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม คุณป้าคะเขาเคยบอกถูกมากี่งวดแล้วคะคุณป้า
หลายงวดอยู่แต่ไม่รู้จะบอกยังไง
ก็ถามแต่ได้ใหญ่เฮียน
อ๋อ
บัตรชีมันก็ได้คุณยายนะนะ
หลายงวดแล้ว
จะบอกหลายงวดแล้ว
แต่ปรับแต่แม่
อ๋
เออ
เกียจอหนู
อจ้ะ
เออ แต่แม่กี้บ่
ส่วนมากแม่เวียก็ไม่พูดนะ
บางใหญ่นี่
อ่า
บางใหญ่นี่
เต้นี่มันไอ้เพชรไอ้แกล้ง
นี่นะคะ
ตอนแรกหนูแค่ถามว่า
ถาม
เด็ก
วุ้นเส้นเลขออกอะไรมันบอกว่าหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ
นี่นะคะท่านผู้ชมน้องเด็ก
ทีนี้มันก็มาชี้เลขตัวข้างหลังหนึ่งหนึ่ง
มันก็ตบเสา
อ๋อเขาตบเสา
เสานี่นี่นี่เสานี่เลข
โอ้ยเสา
ตบเสา
หลายงวดแล้ว
เสามันก็ตบ
โอ้ย
นะคะ
เสา
เสาเสา
ข้างหลังหนึ่งหนึ่งด้วย
บอกพอพี่พ้นนุชีแล้ว
เลขสองหกหนึ่งหนึ่งนะ
พี่พ้น
ค่ะ
คะท่านผู้ชมก็ลอง
นุชีแล้วมันก็ดึงขึ้นไปอย่างเงี้ย
อ๋อชี้มา
ติดตาม
อ๋อไอ้มันเคย
ที่เสาเนาะ
ตัวเลขของน้อง
แต่ไหน
เออประเดี๋ยว
มันเคย
อ๋อ
น้องตัวน้อยคนนี้นะคะ
เละเคยแต่ไหนเนี่ยนะ
จ้ะ
กุยนพังเนี่ยมันเคยตะ
นี่นะคะ
ตัวน้อยนี่นะคะ
แต่เต
น้องอายุกี่ขวบคะคุณป้า
บอก
สอง
มาหลายงวดแล้วนะคะโอ้
สองขวบอ๋อ เคยบอกถูกมาหลายงวดแล้วนะคะท่านผู้ชม
โอ้น้องน้องน้องไม่ให้ถ่ายแล้ว
จ๊ะเอ
เขาไม่ให้ถ่ายเขาไม่ให้ถ่ายสวัสดีค่ะ
จ๊ะเอคนสวย คนสวย
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีเอฟ ซี ยายหน่อยเร็วสวัสดีค่ะ
สวยๆลูก
สวัสดีค่ะ
จ้
สวย
สวัสดี
า
ยากกว่าเดิม
ค่ะ ไหนยิ้มหวานดิ
ๆนั่งสวยๆนั่งสวยๆนั่งสวยๆ
ถูกไหมคะเนาะ
โอ้หนูกลับ
<laughs>
แบบอะไร
อ๋อ
บัตรจะได้จะเรา
อย่างเงี้ย
ไม่
กินปรับมือยมยังคุยได้ยังไม่สังเกตเลยนะ
อ๋ออยู่
เออไม่ได้
คือ
อ๋อ
มัน
สังเกต
เมื่อกี้
ไม่ได้สังเกต
สังเกตเตะเตะ
อยู่ๆน้องเขาบอกเองใช่
ว่ามี มีตัวเลข
น้องไว้
ไหมคะ
เหรอพี่
จ้า ถามพวกเขานี่ตอน
อ๋อ
นี่เขาก็บอกว่าอ๋อบอกบอก
แรกอันนี้มันแกล้งถามว่า
อ๋อ
น้องนี้อะไรเขาบอกว่า
หนึ่ง
อ๋อน้อง แล้วเขาก็ไปตบเสานี่เลขหนึ่งหนึ่ง
อ๋อเขาบอกว่าหนึ่งหนึ่งแล้วก็มาตบเสาเนาะ
เขาเขาก็มาตบแต่เกมตอนเคยเต้ถามพี่ฝนนี่
บอกนี่บอก
เขาก็ตบ
อ๋อ
อ๋อ
มันบอกพี่ฝน
เสาเสาเสาเก็บมาตอบจ้ะเสาเสา
มันบอกพี่ฝนก่อนว่าสาวสาว
จากเสาเสา
เสา
อ๋อ
แล้วก็ชี้
เขาก็ทำมืออย่างนี้พี่ฝนนุชีแล้ว
เออเออเออ
ถามพี่ฝนว่าไม่เชื่อ
อ๋อ ค่ะ
อืมตัวนี้ใช่ไหมคะ
แต่ยงคุยยังไม่สังเกตสารแต่ไหนฮะ
เนาะ ตัวเลขนี้ สองหกหนึ่งหนึ่งเราก็นั่งเราก็ไม่เคยดูนะว่ามีตัวเลข
อ๋อ
นี่มันเอง
นี่นะคะ
อ๋อเขาตบเสาเนาะอยู่ๆก็มา
ใจ อันนี้เด็กแกล้งถามว่า
แล้วก็
ตบเสา
เลข
เสา
บอกตัวเลขนะคะ
ออกอะไร
ท่านผู้ชม
เลข
ก็คือน้องคนนี้นะคะที่หันหลังนะคะ
เขาบอกว่าหนูบอกแล้ว
หนูบอกแล้ว หนูบอกแล้วอ๋อ
นี่พี่ฝนนุชีแล้วหนูบอกแล้ว
เออก็บอกนุชีแล้วหนูบอกแล้วเออ
พี่ฝนนุชีแล้วเสาเสาตอนแรกค่ะ
อ๋อ
อืม
เสาเสาเสาแต่แก
อ๋อ
สาวสาวสาว
เสา
ค่ะ
ตัวเล็กใช่
เจ๊ตะเกียยังมันสังเกตเตะตอนแรก
ตัวเล็กใช่ไหมพี่เออตัวเล็ก
จ้ะ
อ๋อจ้ะอ๋อ
ตัวเล็กนั่นแหละนี่
สาวสวย
ตัวเล็กให้โชคยายหน่อยนะ อ๋อ
ไหน
แต่เขา
ในสาว
สาว
ชี้เสา
สาวชี้สาว
ชี้สาวให้ยายดูหน่อยสิลูกโอ้นี่นะคะท่านผู้ชม
โอ้ ย ชี้สองหกหกหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมถูกไหมคะ
อืม สองหกหนึ่งหนึ่งสองหกหนึ่งหนึ่งค่ะเอส
สอง สองหกหนึ่งหนึ่งแอดพูดว่าอะไรเมื่อกี้
เออ สองหกหกหนึ่ง
แอดก็สับสน
อืม
ไปหมดค่ะท่านผู้ชม
ความเชื่อเนาะ
อืม
แต่ภาษาเอง
อ๋อจ้ะ
เผื่อ น้อง
เตะคนคุยเตะของมันแห่
สองหก
ไม่มี
จ้ะ
หนึ่งหนึ่งนะคะ
ใครสังเกตอะไรเลย
ไม่
ท่านผู้ชม
สังเกตอะไร
สังเกต
เราไม่ได้สังเกตว่าพี่
ก็ทา
อ๋อ
สาวสาวสาวนุ
สาว
จ้ะ
สาวพี่ฝนนุชีแล้ว
จ้ะ อ๋อ
ถามฝนอะไม่เชื่อพี่ฝนนุชีแล้ว
อ๋อ ถูกไหมคะ
ถูกไหมคะไอ้กดโตเอ้า
ถูกไหมคะเนาะถูกไหมคะ
ไอ้เพนทำไม ฮะ
ตอบก่อนถูกไหม
ถูกไหม
อยากกินมะม่วงนู่นเด้มะม่วง
เอออยากกินมะม่วงมะม่วงอยู่นี่ลูก
บอกก่อนว่าถูกไหมลูกถูก
มันก็ปอกไม่
มา
ไหม
ได้ปอกเลยนะ
ถูกไหมคะ โอ้ปอกให้หน่อยให้ยายปอกให้หน่อยเร็วให้คุณยายปอกให้
บอกให้หน่อย นี่พี่มิวมันกินหมดแล้วเนี่ยเอาน้องแทะอันนี้ได้ไหมล่ะ
ดูยายปอกแล้ว
ยายไว้ใน
เด็กอายุสองขวบนะคะ
อันนี้นะคะ
ท่านผู้ชมเคยบอกโชคมาแล้วนะคะ
อืม
ถูกมาหลายงวดแล้วนะคุณป้า
งวดที่แล้วเขาก็บอกแม่เขาถูก
อ๋องวดที่แล้วบอกแม่เขา
โอ้งวดที่แล้วก็ถูก
แม่เวียกรายใหญ่นะไปติงโมถ้าเลขโกน
อ๋อบอกตัวไหนคะ
เจ็ดเก้าเหรอ
เวียบางทีเวียมันติงได้ไหน
เจ็ดเก้า
อ๋อจ้ะ
อ๋อ
แม่เขาถูก
ติงโมกระเลขไม่เจ๊
อัน อันนี้ไม่ใช่แม่
แม่นมากเลยเนาะ
ส่วนมากแม่
เขาบอก
แม่เขา
เวีย
อ๋อไม่ใช่แม่
จะร้อยอ่ะ
แม่
จ้ะ
อ๋อแม่เขาไม่ได้มา
เจ้าเจ้าย่อมแม่กินมันโม
อ๋อ
อ๋อ เป็นหลานของคุณป้า
จ้ะ
จ้ะ
อ๋อ แล้วคุณป้าได้โชคกับหลานไหมคะ
พอตกเพียแต่ก็ใบแม่เกียเจ๊งเฮยมันกินใหญ่เนาะ
เออ
อ๋อเพราะ
อ๋อแม่เขาไม่
เจ๊นะ
ว่า
บอก
ส่วน
คุณแม่
แม่เขาสุด
มากแม่เกียกับเศร้าดิโกนมันนะ
อ๋อจ้ะ
ดอนงวดก็แล้วดอกกิโลตีจ่ายกี่บาท
อืม
กินบาททิ้งจักรยานเอาเหี้ย
อ๋อ แม่เขาถูกเยอะไหมคะ
ก็เยอะละกิมโซ
เขาไม่ค่อยเขา
รีขนาดก็ห้าสิบ
อ๋อ
ไม่ค่อยเล่นหวยเหรอ
เจ็ดสิบบาทอย่างเงี้ย
แต่ก็ถูกเจ็ดเก้าเนาะ
จ้ะ
งวดที่ผ่านมาก็บอกถูกนะคะ ท่านผู้ชมคะ
วันนี้ไม่ได้ขายค่ะ
น้องคนนี้แม่นมากนะคะ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ วันนี้ก็บอกแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ชี้มาที่เสาที่วัดเรือล่มนะคะ
พี่มาวัด
ที่ศาลาหน้ากุฏิหลวงตานะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะมาส่อง
อืม
มันបាន សង្កេត ទេណូ
ดูอีกรอบนะคะ นี่นะคะตรงที่น้องมาชี้นะคะ
มันអង្គុយ ក្នុងត្រេះ បានសង្កេត សតទេក៏
จ้ะ
គឺជួយគឺសង្កេត
เต้
ណែ
สองหก
ไม่เคยสังเกต
ខ្ញុំ ក៏អង្គុយ
หนึ่งหนึ่ง
เลย
ក្នុង
นะคะ ท่านผู้ชมเป็นตัวเลขสีแดงด้วยนะคะ
เห็นแมวเป็ดน้องมา
អ
มา มาบ่อยเหมือนกันแต่ไม่เคยสังเกตเลยพี่
បងនេះ ទេខ្ញុំក៏មិនដេញ ហ្មង
จ้ะ
ตัดเล่นได้มีสองหกหกสองแล้วก็
ថា នេះ มันโตนะมันค่อย ទេ ចា
เออ
สองหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะ
พูดตรงเตี้ยเจ๊ก็ថាเสาเสาเสาไปเตี้ยอย่างน่ะ
จ้ะ
จ้ะ
เสา
อยู่ๆ
สงสัย
เสาเสา
เขาก็
อยากจะให้
ไปเตี้ย
เคาะเสา
โชค
ไปตบ
เสาเสาเนาะ
อะไร
จ้ะสนี่វាក៏ចេះចកលទៅណាវាឈីយ៉ាងម៉េចយ៉ាងប្រាប់ហើយ នាងនោះឈី
จ้ะ
อ๋อ
แล้วវា ប្រាប់នោះប្រាប់พี่ฝนនោះឈី แล้ว
จ้ะ อืมค่ะ
គេហៅនោះមិនហៅខ្ញុំណាខ្ញុំអង្គុយត្រេះ
โอ้เขาไม่ได้
ไอ้
จ้ะ
เรียกคุณยาย
ไอ้น้องเพนนี่ค่ะ
วุ้นเส้นเลข
อืม
ไอ้วุ้นเส้นแล้วนะว่าหนึ่ง
ออกอะไร หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งโอ้
หนึ่ง แล้วก็กระโดดตรง
จ้ะ
เสาเสาเสา
สาวสาวชี้
ค่ะ
ชี้ให้อีก
แล้วก็อารพลគេគួយត្រោះพี่ฝนนุชีแล้ว
อ๋อ
โอ้
ฮะ
พี่ฝนนุชีแล้ว
มันคือจะออลต้านุชีแล้วมันก้นก็ฮะไอ้เพน
อ๋อค่ะ
เห็นเห็นตัวเลขแล้วเนาะ
เพนใหญ่มุนเลยเพนปรับเรเวตตับสารุมันก็รัสังเกตแต่ไหนนี่ตับตะ
เนี่ย
อ๋
เคยนี่น่ะน่ะ
เรามาเราก็ไม่เคยสังเกตเลยเสาต้นนี้นะ
อ เนาะใช่
มานั่งอย่างเดียว
เวตเตีย
สงสัยน้องจะให้โชคเนาะคุณป้าเนาะ
เบเตียรถรับเตียแปะแปะคือเจงรถตาเคียก็เก้าสองก็ลอโนเวเตีย
อ๋อ
ตีตีทะเบียน
ทะเบียน
อ๋อ
รถเลยบอกพี่อ๋อ
รถน่ะจ้ามอไซค์เองจะเวตับบ่ท่า
อ๋อ
ออกตัวนั้นเลยใช่ไหมพี่
นี่เว เจงตัวนั้นลุง
อ๋อพี่ตรตลอดเรา
โอ้
บ่ทำส่วนมากมันส้มเวลาติงตามจ้ะจ้ะนะ
มอไซค์มอไซค์ ถ้ามันตรงจ้ะอ๋อแต่ไม่ค่อยมีคนซื้อตาม
น้องอยู่ในรถแล้วไปหาน้อง บางทีมอไซค์ของใครอย่างนี้มันไปจับทะเบียนออกคนนั้นแหละ
อ๋อ อ๋อไปจับทะเบียน
มันจะจับอยู่นั่น
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาแป๊บหนึ่งสิยาย
อ๋อ อยู่ๆก็ไปจับทะเบียนรถเนาะ
โอ้ยขอบคุณนะคะ
อ๋อ เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมน้องชื่ออะไรแล้ว
นี่
โอ้ยบายบายนะ
คะ
น้องวุ้นเส้นบ๊ายบาย
น้องวุ้นเส้น อ๋อ น้องวุ้นเส้น
น้องวุ้นเส้นนะ
รองเท้าหนูมา
bye bye ขอบคุณนะคะ
คะที่บอก
น้องวุ้นเส้น
น้องวุ้นเส้นนะ
ให้ยายมีโชคมีลาภนะคะน้องนะ
แล้วรองเท้าหนูล่ะ
เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวยายซื้อขนมให้กินเนาะ
វា ក្រញ៉ែណា មើលម្ដងជាជាតែយើងទៅឃើញណានេះ
อ๋อค่ะ
អេអេចត់ដូចគ្នាណោះ
จ้ะ
จ้ะ
ก็ถาม
คือ
กุยลงไปจุฬาฮะเบตเตียใส่ซาร์เจ
เมื่อกี้ก็เพราะตอนแรกถามเขาบอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนาะตอนแรกที่ถาม
นี่ซาร์กับเป้เวียไม่มันเตียไปเดินเวียเวียเวียก็แค่เวียไม่ไม่ตะเน่งเตรไปเดินโมเตรออมตะเน่
อ๋อ จ้ะ อ๋อ
ไปเตีย
จ้ะ
ค่ะ
เสาเสาเสาไปท่าไป
จ้ะ
สาวสาวสาว
เตียปังปังไงเสาเสาเสาได้ไปจะออนไลน์โตพี่ฝนนุชีแล้ว
อ๋อ จ้ะ อ๋
เออ
เท่าฝนนี่เนาะพี่ฝนนุชีแล้ว
อค่ะ อ๋อ
ฝนเจอเอ้าเอกท่าฝน
อ๋อ
โอ้ฮอเลขจะฝนละกี่ท้ายโตให้โตมันฝน
เนาะ
เพราะว่าตามตั้งแต่ตอนแรกและถามตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
ให้ถูก
ใช่
ว่าเขาก็บอกหนึ่ง
เวียตรอบ
เบียร์ตรอบรอบ
สองสามสี่
รับนะ
อ๋อเขาไม่
อ๋อ
เวียเคยคุณเวียไอเจเวียใหญ่ตา
จ้ะ
ไม่
เวียตั้ง
จ้ะ
อ๋อ ถ้าถ้าถามเขาก็เขาไม่บอกเนาะ
นี่ แต่เวียตรอใหญ่เวียกันใหญ่ต้องเจ้าตามภาษาก็ไม่
อืม
ถ้าอยู่ๆให้เขาบอกเองจะแม่นกว่าเนาะคุณป้าเนาะ
เนาะ หน่วยนี่เบอร์ไอ้มันเนี่ยนี่แกจะได้เจียก็
เขาบอกว่าหนึ่งหนึ่งใช่ไหม
อืม
หนึ่งหนึ่ง
หนูหนูอ่ะไม่ได้ตั้งใจถาม
อ๋อ
เออ
ถามมันเล่นๆเฉยๆไม่ได้
หนูไม่ได้ถามเนาะ
ถาม
ตั้งใจ
อ๋อ
เล่นนี่ถาม
ถามถามมาถามมันเล่นๆ
อ๋อ
ที่คนภาษา
ไม่ใช่เลขออกแล้วมาหนึ่งหนึ่งทีนี้มันก็ไปชี้ตัวข้างหลังนั้น
หนึ่ง
มัน
เออ
ตบเสาก่อน
อ๋อจ้ะ
มันตบเสาก่อน
เนาะ
ตบเสาก่อน
หนูเป็นคนถามน้องใช่ไหมคะอ๋อหนูถามแล้วก็เขามาบอกตัวนี้เนาะ
อ๋อ จ้ะ
กิตจับซอนมุนถ้าเสาเสาเสาเจก็มันเกได้
อ๋อสับซ้อน
อ๋อ
เสาเสานะกิถ้าเสาเสาเสาแล้วเก
อ๋อ
จ้ะ
สง
ก็เธอได้พี่ฝนเกเฮาพี่ฝนเนาะพี่ฝนนูชี
เออ
อ๋อ
แล้ว
จ้ะ
เอ้าจะก็เลยไอ้ก็ไทยเจ้นะ
จ้ะ
อ๋อ
พอคนโตอ่ะเพน
<laughs>
อ้าวมันได้ได้คุยโดนแล้วมันได้
จ้ะ
จ้ะ
สังเกตตีนี่นะ
อ๋อค่ะ
ก็คือตัวนี้เนาะตัวนี้ที่น้อง
มันบ้านสังเกตนี่นะแปลกนะเจ้นะ
ตัวเลขสีแดงด้วยเนาะคุณป้าเนาะจ้ะ
ตัวเลข
นี่ความ
สงสัย
สีแดงนะคะท่านผู้ชมนี่นะ
ว่าเมื่อไปว่าจะติดสองรอบ
ค่ะ สงสัยน้องจะให้โชคแหละคุณป้าเนาะ
สองหกหนึ่งหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
ก็หน่วยเธอยังนะก็โชคอะถ้าโชคมันโชคกับน้องก็
น้องวุ้นเส้น
จ้ะเนาะ
ทางวันนี้ไม่ออกของวันหน้าจะเมื่อแบบมันจืด
น้องวุ้นเส้นคน
อ๋อ เพราะว่าน้องก็ให้
เป็นไอ้เต้อ
เด็กมีเซนส์นะคะ
ถูกมาตลอดนะคะ
เนาะ
ท่านผู้ชม
เพราะว่าบอก
ตอนเจ็ดเก้าเขาก็
หวยถูกมาตลอดนะ
เนาะ
บอกจริงๆบอกแม่เขา
คะ
อ๋อ เขาบอกแม่เขา
สองหนึ่งหนึ่ง
แม่
จริงๆ
นะคะ
เวียนรอปรับมาหนอก
เนาะ
แม่เวียมันรับบ้าง
คลายคลายมันจะบ้าง
อ๋อแต่
ใคร
เจนะ
โอ้
มันจะบ้าง
คลายทามันนี่ก็
ส่วนมากคุณแม่ก็ไม่ได้บอกใครเนาะ
สองหกหกสองหนึ่งหนึ่ง
ไม่บอกใครเขากลัวไม่แม่นไง
จันแต่
นะคะท่านผู้ชม
อ๋อ
กี่
แต่เขา
กลัว
ก็ลอง
ก็ซิงกี่ติ้ง
ก็ถูก
พิจารณา
ตาม
แต่เขา
ตัวเลข
คนกี่
ถูกแต่
ของ
ตลอดไง
ถูกแต่
ค่ะ
ของน้องวุ้นเส้น
เขาอย่างนี้
ตาม
นะคะ
นะ
จ้ะ
ว่า
เจ
พอ
ชอบหรือ
งหอยก็ทา
ออกแล้วเขาก็
ไม่ชอบ
โกนเก
บอกว่าลูกเขา
นะคะ
พอเจ
บอก
อ๋อ
งหอยทาอู้
เพราะว่า
ส่วนมากน้องเวลาไปรูปทะเบียนรถใครก็จะออกตัวนั้นเนาะ แสดงว่า
เต้นเอง
ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้น
อ๋อ ที่ผ่านมาเป็นแบบนั้นเนาะ
แต่พี่ตุ้ยเนาะ
จ้ะ
บางทีไปจับทะเบียน
พี่ตุ้ย
ตั้งแต่เล็กๆเลยใช่ไหมพี่
รถยังไม่ออกจากรถก็ออก
แสดงว่าน้องเป็น
แต่พี่ตุ้ยโกนี่ใหญ่เก่งนักอ่ะ
เด็กพิเศษเนาะที่ว่า
จ้ะอ๋อ
ไม่น่าหนังใหญ่เก่งตั้งแต่ขวบ
เด็กพิเศษสิไปขอเอา
อ๋อคุย
นี่สอง
ไปเ
เก่ง
ขวบโอ้ยนี่เป็นความที่แย่
อาตอนแต่งขันห้าไปขอที่เขาศาลาน่ะ
อ๋อคุยเก่งตั้งแต่
อ๋อ
ไปขอเขาที่เขาศาลานั้นเนี่ย
ขวบหนึ่งเลยใช่ไหมคะพี่
ค่ะ
พรุ่งนี้เขาจะพรุ่งนี้เขาจะไป
โอ้ก็เล่นไม่ใหญ่ได้ว่ะ
ไปไหนคะ
อันนี้ก็ยายเหมือนกัน
ขันห้าไปคือไปบอกว่าเขาได้แล้ว
ยาย เป็นน้าของแม่เขานะ
อ๋อเป็นนางจ้ะ
ที่ไปขอเขามาน่ะว่าเขาได้มา
อ๋อ
ได้ลูกแล้วอะไรอย่างนี้นะ
จ้ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เป็นเด็กมีเซนส์แหละเนาะ
ครับ
เด็กมีเซนส์เนาะ น่าจะเป็น
จ้ะเพราะว่า
เพราะเขาไป
เด็กมีเซนส์แหละ
บอกหวยถูกตลอด
เขาแต่งขันห้าไปขอตอนเขายังไม่ท้องไง
อ๋อ ไป
อ๋อขอ
หลวงพี่นาลีบอ
ขอ
ขอขอ
กว่าไปขอที่พระองค์ใหญ่ๆ
ขอขอขอเด็กคนนี้ก่อน
พระองค์ใหญ่
ไปขอเด็กองค์นี้เอาไป
ขอ
กินได้กงยาก
ขอขอคนนี้
<laughs> ขอขอน้องวุ้นเส้น
จ้ะ
อ๋อที่พระองค์ใหญ่ที่เขาศาลาเนาะ
อ๋อขอน้องวุ้นเส้น
ไปขอกับพระองค์ใหญ่ที่เขาศาลาแล้ว
อ๋อ
แต่แต่ลูกไอ้นาโตกทากุมารเด้อ
ก็ได้น้องมาเนาะ แล้วก็ตั้งท้องน้องอ๋อ
อ๋อนี่อ๋อ
กุมาร
แต่ก่อนเขาไม่
ถ้าพระเห็นไปว่าบอกกุมารเนาะ
น้อยเคยลูกกุมารเต้
อ๋อค่ะ
หน่วยเคยเตรงแจ้
พระพระพระบอกว่าเป็นกุมารใช่ไหมพี่
คือสมละ
ใช่
จ้ะ
อ๋อ
อ๋อพระบอกว่าเป็นกุมารมาเกิด
เออเป็นลูกกุมารมาเกิดนะคะท่านผู้ชม
อ๋อ
น้องวุ้นเส้นนะคะ เด็กมีเซนส์นะคะ
เด็กมีเซนส์เนาะ
โชคดีของแอดวันนี้ก็ได้มา
ใช่ ใช่ มาเจอน้องวุ้นเส้นเนาะคุณป้าเนาะ
จังโมโน
อ๋อเขาอยาก
จัง
อ๋อ
มาเอง
โมจังโมก็ได้รถตามเลยนี่ตาม
เดี๋ยว เดี๋ยวงวดนี้ถ้าถูก
อ๋อ
เม่นท่านี้เต้
แอดจะ
อ๋อ
ปกเบ
ตาม
เนาะ
งปกติ
อ๋อวิ่งตามเลยเหรอพี่
อยู่คนละบ้านไง
อ๋อ อยู่คนละบ้าน
คนละบ้านอ๋อ
ก็ก็จริงๆเราจะพายายเขามาเพราะ
อ๋อ
ก็ลวดโมสเบกเบาไปไหนก็
ก็บอกว่าหนูจะไปวัดกับน้อง
อ๋อ
วัดลำบน
เออ
อ๋อเขาเขาวิ่ง
รถตาม
อ๋อ
มาตามคุณยาย
จังโมจัง
คุณยายจะแอบมาคนเดียว
เนาะอยากมา
จ้ะ ทำโอยโมก็กิจำโมพังก็
เขาอยากมา
อ๋อ
ก็เลยได้มาเลยได้มาให้โชคที่วัดเลยนะคะ
จ้ะ
ท่านผู้ชม วันนี้น้องวุ้นเส้น
ก็เป็นเด็กมีเซนส์นะคะท่านผู้ชม
อืม
เออจะอะไรเช่เช่นะ
เคยบอกถูกมาแล้วงวดที่ผ่านมาก็ถูกนะคะ
อ๋อ
นี่นะ
จ้ะ
มันพูดรู้
เออ
ครับ
เรื่องหมดเลย
อ๋อ
อ๋อเป็นเด็กที่รู้
ใจดีมาก
สอง
ได้หมดเลยไงเองเจ้
เรื่องเออ
อันนี้ยังไม่สู้ความจริงของ
ความจำนะนี่พอมายัง
อ๋อความจ้ะ
อ๋อจ้ะ
อันนี้ อันนี้อายุเยอะกว่า
มันนี่ อันนี้อยู่ลังปนึงเหรอ
เดี๋ยว
โอ้
นี่
เดี๋ยวงวดนี้ถ้าโชคดีเราไปหาน้องกันเนาะ
ปหนึ่งแล้ว จ้ะเดี๋ยวไปหาถึงบ้านเลย
เนาะคุณป้าเนาะอยู่บ้านอะไรคะคุณป้า
จ้ะ เย้ ก็ต้องจบเนี่ยนะ
บ้านดาน
บ้านด่านเหมือนกันอ๋อแต่อยู่คนละบ้าน
บ้านด่านเนาะอ๋ออยู่คนละบ้านกับคุณพี่เนาะ
จะปะเตี้ยจบเนี่ยไหนก็จบเนี่ย
อ๋อใกล้ๆกันไม่
อ๋อ
จ้ะ
ไม่ไกลจากกันเนาะ
เนี่ยมาข้ามมา
เดี๋ยวถ้า
จ้า
เตี้ย
ออกตัวนี้นะคะ
จ้า
เดี๋ยวเอสจะไปหา
น้องวุ้นเส้นเนาะ
น้องวุ้นเส้นที่บ้าน
ใช่จะซื้อขนมไปให้น้องวุ้นเส้นเนาะ
<laughs> จ้ะ
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมตัวเลขของน้องนะคะ
ไปซื้อขนมไปให้น้องวุ้นเส้น
ค่ะแอดก็ขอขอบคุณคุณยายมากๆนะคะที่แบ่งปันโชคลาภให้กับเอฟซีช่องละออง channel นะคะ
ค่ะก็ยังโมก็ใครถ้าถ้าเมียนโชคมันลา
แอดก็ขอขอบคุณนะ
จ้
ก็
คะ ที่แบ่งปันโชคลาภให้กับช่องมิว
า
channel นะคะ
ขอบคุณค่ะคุณป้าสวัสดีค่
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะ จากเด็กมีเซนส์บอกมานะคะท่านผู้ชมเด็กน้องวุ้นเส้นนะคะ น้องวุ้นเส้นอายุสองขวบนะคะท่านผู้ชมคะก็ให้โชคคุณแม่มา มาตลอดนะคะท่านผู้ชมล่าสุดงวดที่ผ่านมาก็บอกคุณแม่ถูกเจ็ดเก้านะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้ก็มากับคุณยายที่วัดเรือล่มนะคะ แล้วก็มาชี้ตัวเลขบอกคุณยายนะคะท่านผู้ชมคะ ชี้ตัวเลขที่เสาศาลานั่งเล่นหน้ากุฏิหลวงตานะคะท่านผู้ชม ตัวเลขที่น้องชี้คือหกโอ้ไม่ใช่หกค่ะท่านผู้ชมสองหกหนึ่งหนึ่งนะคะ ชี้เลขสองหกหนึ่งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมตัดเล่นได้มีสองหกหกสอง สองหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะ ถ้าสามตัวก็สองหกหนึ่งนะคะหรือไม่ก็หกหนึ่งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะ คุณยายเล่าให้ฟังว่าน้องชี้ตัวไหนก็จะออกตัวนั้นนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าน้องเป็นเด็กมีเซนส์ตั้งแต่เกิดนะคะท่านผู้ชม ก็แอดได้เพิ่งรู้จักกับน้องในวันนี้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าคุณยายก็พาน้องมาที่วัดเรือล่มนะคะท่านผู้ชมคะแล้วก็ เล่าให้แอดฟังนะคะว่าน้อง บอกโชคถูกมาตลอดนะคะท่านผู้ชม แอดก็เลยนำเสนอตัวเด็ดๆจากน้องวุ้นเส้นไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขน้องวุ้นเส้นนะคะชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็หาแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆมาฝากแล้วนะคะ ส่วนท่านผู้ชมจะตัดสินใจอย่างไรก็สุดแท้แต่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจนะคะ ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตแอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ ท่านผู้ชมมีโอกาสเข้าและก็โอกาสหลุดนะคะ ท่านผู้ชมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับน้องวุ้นเส้นนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ